ศึกเลือกตั้งซ่อมเขต แปด จังหวัดนครศรีธรรมราชเรียกได้ว่าดุเดือดค่ะ โดยมี สาม พรรคการเมืองที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาล ส่งคนลงชิงสมัครเพื่อตัดคะแนนกันเองนะคะ แต่พรรคประชาชนนะคะ ก็ส่งคนลงสมัครเช่นกันค่ะ ซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นช่วงโค้งสุดท้ายค่ะ แต่ละพรรคการเมืองก็ได้มีการจัดเวทีปราศัยใหญ่ และในช่วงนี้เองนะคะ ก็ตรงกับช่วงมรสุมฤดูร้อนฝนตกหนักทุกวัน ทำให้แต่ละเวทีของแต่ละพรรคการเมืองนั้น ต้องมีการปราศัยท่ามกลางสายฝนค่ะ การเลือกตั้งซ่อมนครศรีธรรมราชเขต แปด แทนตำแหน่งที่ว่างจากนางมุกดาวัน เลื่องศรีนิน สสนครศรีธรรมราชพรรคภูมิใจไทย ที่ถูกศาลฎีกาเพิกถอนสิทธิสมัครสสจากการทำผิดกฎหมายเลือกตั้งในการหาเสียงเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้มีการกำหนดเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้ค่ะ เรียกได้ว่าการเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้ สี่พรรคการเมืองใหญ่ได้ลงสู้ศึกกันอย่างเข้มข้นดุเดือด โดยเฉพาะพรรคร่วมรัฐบาลอย่างพรรคภูมิใจไทยเจ้าของพื้นที่เดิม ส่งนายไสวเลื่องศรีนินเบอร์หนึ่ง ทวงคืนเก้าอี้ให้กับภรรยาที่โดนเพิกถอนสิทธิ์ภายใต้การนำทัพของนายพิพัฒน์รัชกิจประการ แม่ทัพภาคใต้ของพรรค โดยมั่นใจในผลงานของพรรคภูมิใจไทยในเขต แปด และหวังว่าประชาชนในสี่อำเภอจะตัดสินใจจากสิ่งที่เห็นจริง พร้อมยังมีการขนทัพแกนนำ อาทินางสาวซาบิดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยมหาดไทย นายภราดรปริศนานันทกุล และสสของพรรคอีกหลายคน ที่ต่างมาหาเสียง ชูสโลแกนเลือกหนึ่งได้ถึงสอง ทั้งนี้พรรคก็ได้มีการเตรียมเปิดเวทีปราศัยใหญ่ในวันนี้ที่สะพานโค้งร้อยปีหน้าสถานีรถไฟคลองจันดีค่ะ ส่วนพรรคประชาธิปัตย์ก็ส่งนายชินวรบุญเกียรติอดีตสสเก้าสมัย ลงชิงตำแหน่งอีกครั้ง โดยเมื่อคืนนี้พรรคประชาธิปัตย์ได้มีการจัดเวทีปราศัยท่ามกลางสายฝนไป โดยมีนายชวนหลีกภัย นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ และนางกนกพรเดชเดโช รวมส่งแรงใจให้นายชินวรบุญเกียรติเบอร์สองกลับเข้าสภาอีกครั้ง ซึ่งต่างปราศัยย้ำว่าการเลือกตั้งครั้งนี้คือสัญญาณการเมืองใหม่ จะทำให้เงินซื้อบ้านเมือง หรือจะยืนหยัดประชาธิปไตยสุจริต ขอให้กาเบอร์สองคืนศักดิ์ศรีให้คนนครในวันอาทิตย์นี้ ขณะที่พรรคกล้าธรรมส่งนายก้องเกียรติเกตสมบัติ อดีตสอบจนครศรีธรรมราชพรรคกล้าธรรมได้รับเบอร์ห้าได้ขนแกนนำมาฝังตัวหาเสียงกันอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยวันนี้ก็จะมีการเปิดเวทีปราศัยโค้งสุดท้ายที่สนามว่าการอำเภอช้างกลาง และจะนำโดยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า สสพะเยา เขตหนึ่งในฐานะประธานที่ปรึกษาของพรรคกล้าธรรม นางนฤมลพินโยสินวัฒน์หัวหน้าพรรคกล้าธรรม และสสของพรรคที่จะมากันอย่างคับคั่ง ซึ่งเวทีเมื่อคืนที่ผ่านมา ปราศัยกลางสายฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก มีการประกาศชัดเจนค่ะว่าแม้จะเป็นพรรคน้องใหม่แต่ใจใหญ่ พร้อมชวนเลือกคนมี connection มาทำงาน ไม่ใช่แค่ยกมือในสภา เพราะนายก้องเกียรติไม่ได้มาเพราะใครชักใยแต่เพราะตั้งใจจริง พรรคกล้าธรรมเปิดโอกาสให้คนทำงานไม่มีก๊วนไม่มีสาย กล้าทำตามสัญญา ขอเพียงหนึ่งเขตหนึ่งโอกาส พรรคจะไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ สำหรับพรรคประชาชนส่งนายณัฐกิจอยู่ด้วงผู้สมัครเบอร์สามลงชิงตำแหน่งในครั้งนี้ด้วย ที่ยืนยันว่าไม่ใช่เด็กฝึกงาน ทำงานในสภากับนายรังสิมันต์โรมมาสองปีแล้ว พร้อมทำงานได้ทันที และวันนี้ก็จัดเวทีปราศัยใหญ่ที่ลานออกกำลังกายหลังตลาดพอเพียง จันดี พร้อมยังขนทัพแกนนำชุดใหญ่ขอคะแนนเสียง ทั้งนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรค นายวิโรจน์ลักษณาอดิศรรองหัวหน้าพรรค นายชัยธวัฒน์ตุลาธนผู้ช่วยหาเสียง ซึ่งก่อนหน้านี้เองนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ผู้ช่วยหาเสียงก็ได้มาช่วยหาเสียงด้วย และกล่าวว่าไม่หวั่นแม้จะสามรุมหนึ่ง โดยระบุว่าพรรคประชาชนมีประชาชนเป็นใหญ่ไม่ใช่นายใหญ่ครูใหญ่หรือบ้านใหญ่ค่ะ อย่างไรก็ตามไม่ว่าผลการเลือกตั้งจะออกมาอย่างไร ถ้าหนึ่งในพรรคร่วมรัฐบาล ชนะก็จะได้สสในรัฐบาลเข้าไปเติมเสียงเหมือนเดิม แต่การเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้ ถือเป็นการเดิมพันของร้อยเอกธรรมนัสพรรคกล้าธรรมที่ประกาศปักธงภาคใต้ หากชนะการเลือกตั้งซ่อมเขตแปดถือเป็นผลงานสำคัญของพรรคแม้จะประกาศตัวออกมาตลอดว่าไม่ได้มีสายสัมพันธ์กับพรรคนายใหญ่ แต่ภาพปรากฏทางการเมืองก็ชัดเจนว่าเป็นสายสัมพันธ์แบบมี connection ค่ะ